ที่เทศบาลนครเชียงรายค่ะ ก็ได้เร่งฉีดวัคซีนให้กับน้องๆนักเรียนกว่าพันคนเลยนะคะ เพื่อให้ทันเปิดภาคเรียนที่จะถึงนี้ค่ะ ที่ศูนย์ประชุมเทศบาลนครเชียงรายตำบลริมกกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายค่ะ นักเรียนในสังกัดเทศบาลนครเชียงรายโรงเรียนเทศบาล 6 เข้ารับการฉีดวัคซีนภาคเช้าและภาคบ่ายรวมกันทั้งสิ้น 1,800 คน และที่ผ่านมาเทศบาลนครเชียงรายได้ให้นักเรียนได้ฉีดวัคซีนไปแล้วนะคะกว่า 2,200 คน โดยมีนายภาสกรบุญยลักษณ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายนายวันชัยจงสุทธานามณีนายกเทศมนตรีนครเชียงราย สาธารณสุขจังหวัดเชียงราย และโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ร่วมให้กำลังใจกับน้องๆด้วยค่ะ
คุณผู้ชมครับผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายครับกล่าวว่าภาพรวมสำหรับนักเรียนของจังหวัดเชียงรายนะครับมีนักเรียนประมาณ 50,000 คน โดยจะเร่งทำการฉีดให้แล้วเสร็จนะครับภายในเดือนพฤศจิกายนนี้ครับเพื่อให้ทันกับการเปิดภาคเรียนที่ 2 ส่วนการฉีดวัคซีนทั้งจังหวัดครับขณะนี้ดำเนินการฉีดไปแล้วประมาณ 40% จากที่ตั้งเป้าหมายเอาไว้ครับถึง 70% และคาดว่าจะถึงเป้าหมายก่อนเปิดการท่องเที่ยวของจังหวัดเชียงรายในเฟสที่ 2 ครับนั่นก็คือวันที่ 1 ธันวาคมนี้อย่างแน่นอนครับ
สำหรับพื้นที่การเปิดท่องเที่ยวในเฟส 2 นะคะ จะเปิดท่องเที่ยวเฉพาะโซนนะคะ เฉพาะโซนเท่านั้นค่ะ ก็จะมีทั้งอำเภอเมือง แม่จาน แม่ฟ้าหลวง แม่สาย เชียงแสน เชียงของ อำเภอพาน เวียงป่าเป้า และอำเภอเทิง ที่ร้านค้าร้านอาหารจะสามารถเปิดได้ และในเฟสต่อไปนะคะ ก็จะเปิดให้ครบทุกอำเภอ ส่วนเรื่องของการเปิดด่านหรือว่าพรมแดนยังไม่มีนโยบายในการเปิดแต่อย่างใดนะคะ แต่จะดูในเรื่องของการค้าขายข้ามแดนเพียงอย่างเดียวเท่านั้น เพื่อให้การค้าขายนั้นดีขึ้น ขับเคลื่อนทางด้านเศรษฐกิจค่ะ
ครับทั้งสอง